สมัยนี้เป็นกินอันนี้ก็ นี่เอาได้จ้ะ5 บาทนะคะ เราต้องสั่งมาแล้วก็ต้มเองค่ะ
อืมครับ
เอ็นเขาจะมาใส่เฮือนนะคะ
อืม
เดี๋ยวไปจะเกี่ยวมาได้ สั่งได้นะเจ้าเพิ่มได้ บางคนขอเผ็ดๆของผมได้เด้อพี่ พร้อมขายค่ะ5 บาทค่ะ ที่กาดไนท์เชียงคำนะคะ เขย่าเขย่านิดนึงนะคะ แล้วก็ยกซดเลยค่ะ จุยกซดค่ะ5 บาทนะคะ
จุ๊ 5 บาทครับ
<laughs> เนื้อกำลังดีเลยครับไม่เหนียวครับ
อร่อยครับครบเครื่อง <laughs> ครบเครื่องมากเลยครับ
หวานครับ ถือว่าไม่แพงครับ5 บาทครับ
ยุคเศรษฐกิจนี้แบบซื้อของอะไรที่แพงก็บางทีมาก็กินคนเดียวค่ะ ก็ไม่น่าจะอยากซื้อ5 บาท10 บาทนี้น่าจะขายง่ายกว่า
อืม
สูตรลับของที่ร้านคือใช้ ดีจากวัวแท้ๆเลยค่ะ แล้วก็
อืม
กินรสชาติของแม่ค้าเลยค่ะ แม่ค้ากินรสชาติไหนก็ขายแบบนั้นเลยค่ะ
อืม อืมครับ
แต่กระแสตอบรับก็ถือว่าดีค่ะ ลูกค้าชอบ
อืม
เริ่มต้นที่5 บาท10 บาทค่ะ มีสองราคา
อืมครับ5 บาทนี้มี
5 บาทนี่เป็นเนื้อสดเลยค่ะแต่ถ้า10
มี ครับ
บาทจะเป็นเครื่องในค่ะ
อ๋อมีเครื่องในรวมด้วย
แล้วก็ ค่ะ อย่างอื่นก็จะมีลาบมี น้ำตกมีแกงอ่อมอาหารฟิวชั่นบ้านๆเราเนี่ยค่ะ
อ่าครับ
ถ้าใครสนใจนะคะ เชิญที่ตลาดเชียงคำไนท์พลาซ่าข้างเซเว่นวัดบุญนาคค่ะ กับข้าวที่นี่อร่อยทุกร้านนะคะ <laughs> ก็ สำหรับร้านหม้อดินเริ่มขายตั้งแต่6 โมงเย็นถึง4 ทุ่มค่ะ ลูกค้าคนไหนไม่สะดวกสั่งผ่านฟู้ดแมนได้ หรือโทรสั่งที่แม่ค้าสายตรงได้ค่ะ มีบริการส่งนะคะ